สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยายจะพาเข้าสวนถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้าเอาไปหญ้าไปทำปุ๋ยนะคะ ชวนทุกคนถอนหญ้าเอาหญ้าไปทำปุ๋ยแล้วก็ อยู่นี่แหละค่ะวนเวียนในสวนนี่ <laughs> รู้จะทำอะไรเนาะ ก็มาชวนทุกคนมาเข้าสวนทำสวนปลูกผักแต่วันนี้มาถอนหญ้าทำปุ๋ยนะคะ ถอนหญ้าหอบหญ้าทำปุ๋ยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถอนหญ้านะคะยายก็จะพาชมสวนค่ะ ยายจะพาไปดูดอกละมุดนะคะ เขาเป็นดอกเต็มเลยค่ะเยอะแยะเลย แล้วเขาก็จะไปแก่ตอนเดือนมีนา ปีหน้าค่ะ กุมภามีนาปีหน้านะคะ นี่ค่ะ ออกดอกอย่างนี้เยอะแยะเลยนะคะ พอเราเก็บลูกเสร็จแล้วนะคะ พอเราเก็บลูกละมุดเสร็จแล้วเขาก็จะออกดอก มาอย่างนี้เลยค่ะเต็มเลย แต่ช่วงกุมภามีนาเขาก็ ลูกเขาก็จะแก่นะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ หน่อไม้บงหวานของยายก็สูงมากแล้วค่ะ ยายว่าจะมาสับนะคะ สับไปแกง ไปค่ะยายจะพาไปดูดอกแก้วมังกรนะคะ เห็นไหมคะสวยงามมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอก ดูนะเขาจะติดลูกหรือเปล่า ไปค่ะ เราไปถอนหญ้าหอบหญ้ากันเถอะ พาชม ต้นไม้แล้วก็ ไปทำสวนต่อนะคะ ไปเลยค่ะ มาช่วยยายถอนหญ้าหอบหญ้าหน่อยค่ะ ออกกำลังกายเนาะ จะได้แข็งแรงค่ะ ทำสวนนี่คือการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ได้แล้วค่ะ โอ้ย งมเข้าไปในตะกร้า เก็บหญ้าค่ะ ดาหญ้าเมื่อเช้านี้ต้องเก็บหญ้าไปหมักนะคะ เสร็จเรียบร้อย ถอนหญ้าเสร็จแล้วก็เอามาหมักนะคะ นี่ค่ะ หญ้าที่ยายถอนได้ยายก็เอามาหมักตรงนี้นะคะ เราจะเทหญ้าลงไปค่ะแล้วเอาขี้หมูขี้วัวใส่ลงไปนะคะ จะได้ย่อยสลายค่ะ แล้วก็น้ำลดตามเลยนะคะ ถ้าใครมีน้ำจุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมักอะไรก็ ผสมเทลงไปได้เลยนะคะ ราดหญ้าของเราค่ะ เราจะได้ย่อยเร็วขึ้นค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ การทำปุ๋ยของยายวันนี้ค่ะถอนหญ้าทำปุ๋ยไม่มีอะไรก็เข้าสวนทำปุ๋ยถอนหญ้าปลูกผัก มันไปไหนไม่ได้นะคะ ทำสวนในสวนค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย จบตรงที่ต้นกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้างามมากค่ะ